สวัสดีนะครับ พาทุกคนนะครับมาชม รถปูน TPI นะครับ ขบวนที่ 513 นะครับ จากเชียงรากน้อยไปทางหินลับนะครับ ตอนนี้ก็สาดโค้งมากระเบามาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ